วัสดุในชีวิตประจำวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สิ่งของต่างๆ ที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ล้วนทำขึ้นมาจากวัสดุ และการที่จะสร้างสรรค์สิ่งของต่างๆ ขึ้นมาได้นั้น จะต้องคำนึงถึงวัสดุที่นำมาเป็นองค์ประกอบ โดยจะเลือกตามคุณสมบัติของวัสดุ ว่ามีความเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่ โดยทั่วไปแล้ววัสดุที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันนั้น ถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันดังนี้ 1. พอลิเมอร์ 2. เซรามิก 3. โลหะ 4. วัสดุผสม เรามาทำความรู้จักวัสดุประเภทแรกกันเลยนะคะ พอลิเมอร์ เป็นสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ เกิดจากสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจำนวนมากมาทำปฏิกิริยาเคมีกัน โครงสร้างของโพลิเมอร์ที่ได้จะประกอบด้วยหน่วยซ้ำๆที่เรียกว่ามอนอเมอร์จำนวนมากมายึดเหนี่ยวกัน โครงสร้างของโพลิเมอร์มีทั้งแบบเส้น แบบกิ่ง และแบบร่างแห ถ้าแบ่งประเภทของโพลิเมอร์ตามการเกิดจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ โพลิเมอร์ตามธรรมชาติ เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น โปรตีน แป้ง เซลลูโลส ยาง ธรรมชาติ และโพลิเมอร์สังเคราะห์ เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น พลาสติก ไนลอน โพลิเมอร์ส่วนใหญ่เหนียว ไม่นำไฟฟ้า และไม่นำความร้อน เบากว่าเซรามิกและโลหะ ของใช้ในชีวิตประจำวันที่ทำจากโพลิเมอร์มี 3 กลุ่ม ได้แก่ พลาสติก ยาง และเส้นใย 1. พลาสติกมีสมบัติหลากหลายขึ้นอยู่กับโครงสร้าง การเลือกใช้จึงควรพิจารณาจากสมบัติ เช่น ขวดเพชร PET มีสมบัติโปร่งใส มีความเหนียวสูง ป้องกันการซึมผ่านของสารได้หลายชนิด จึงนิยมนำมาทำขวดบรรจุน้ำดื่ม พลาสติกที่พบบ่อยมีหลายชนิด เช่น ขวดเพชร ขวดพอลีเอทิลีน ท่อ PVC หรือจานเมลามีน ปัจจุบันมีการพัฒนาให้พลาสติกทนความร้อนได้สูง แต่ยังคงเหนียวไม่แตกง่าย 2. ยาง เป็นโพลิเมอร์ที่มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า และไม่นำความร้อน ทนต่อแรงดึงได้ดี มีสภาพยืดหยุ่นสูง คืนกลับสู่สภาพเดิมได้เร็ว นิยมนำมาทำใช้ยางรัดของ ลูกโป่ง ถุงมือยาง ยางรถยนต์ 3. เส้นใย มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน มีสภาพยืดหยุ่น และความเหนียวแตกต่างกัน โดยเส้นใยธรรมชาติ เช่น เส้นใยฝ้าย เส้นใยสับปะรด ป่าน ปอ มีสภาพยืดหยุ่น และความเหนียวต่ำ จึงมีการพัฒนาเส้นใยสังเคราะห์ เช่น โพลีเอเทอร์ ไนลอน ซึ่งนิยมนำมาทำเครื่องนุ่มห่ม แห เชือก วัสดุชนิดต่อไปคือเซรามิก เป็นวัสดุที่ผลิตจากดิน หิน ทราย และแร่ธาตุต่างๆ จากธรรมชาติที่ผ่านการขึ้นรูป แล้วนำไปเผาที่อุณหภูมิสูงๆ มีความแข็งแต่เปราะ ทนต่อการสึกกร่อนได้ดี มีจุดหลอมเหลวสูง ไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน ทนความร้อนได้ดี เช่น กระเบื้อง จาน ชาม แจกันเซรามิก ลูกถ้วยไฟฟ้า โลหะ เป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงสินแร่ในธรรมชาติ เช่น ทอง ทองแดง เงิน อลูมิเนียม โลหะส่วนใหญ่มีความแข็ง เหนียว สามารถตีเป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้นได้ มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ตัวอย่างของใช้ที่ทำจากโลหะ เช่น ภาชนะหุงต้ม กลอนประตู ตัวถังรถยนต์ เส้นลวดทองแดงในสายไฟ แต่เหล็กทำปฏิกิริยาเคมีกับออกซิเจน และน้ำทำให้เกิดสนิม จึงมีการผลิตเหล็กกล้าไร้สนิม เติมคาร์บอนและโลหะอื่นๆ เช่น โครเมียม ให้มีสมบัติทนต่อการกัดกร่อนได้ดี เช่น ภาชนะเหล็กกล้าไร้สนิม สายนาฬิกา มือจับประตูรถยนต์ โคมไฟ วัสดุชนิดสุดท้าย วัสดุผสม หรือวัสดุคอมโพสิต เป็นการนำวัสดุต่างชนิดที่มีสมบัติต่างกันมาผสมกัน และเป็นวัสดุใหม่ที่มีสมบัติดีกว่าวัสดุตั้งต้นแต่ละชนิด เช่น ผ้าคอมโพสิต พลาสติกเสริมใยแก้ว คอนกรีตเสริมเหล็ก ยางเรเดียล วัสดุผสมประกอบด้วยวัสดุเนื้อหลัก และวัสดุเสริมแรงที่กระจายตัวแทรกอยู่ในวัสดุเนื้อหลัก เพื่อปรับปรุงสมบัติบางประการของวัสดุเนื้อหลัก คอนกรีตเสริมเหล็กประกอบด้วยคอนกรีตเป็นวัสดุเนื้อหลักที่รับแรงอัดได้สูง แต่แตกหักได้ง่าย เมื่อถูกกระทำด้วยแรงดึง จึงมีการนำเหล็กเส้น ซึ่งเป็นโลหะที่มีความเหนียว สามารถทนแรงดึงได้สูง มาทำหน้าที่เสริมแรงให้แก่คอนกรีต พลาสติกเสริมใยแก้วหรือไฟเบอร์กลาส ประกอบด้วยพลาสติกเป็นวัสดุเนื้อหลักที่มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน ไม่ดูดซึมน้ำ แต่มีข้อจำกัดด้านความแข็งแรง จึงใช้ใยแก้วซึ่งเป็นเซรามิกทำหน้าที่เสริมแรง เพิ่มความแข็งแรงและทนต่อการกัดกร่อน นักวิทยาศาสตร์พยายามคิดค้นวัสดุชนิดใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการในการใช้งานในด้านต่างๆ แต่หากวัสดุที่คิดค้นนั้น ส่วนใหญ่คงทน มีอายุการใช้งานยาวนาน ย่อยสลายได้ยากในธรรมชาติ จึงเกิดปัญหาในการกำจัด ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเราจึงควรร่วมกันป้องกันและแก้ไขผลกระทบดังกล่าว เนื้อหาเรื่องวัสดุก็จบไปแล้วนะคะ หากนักเรียนฟังไม่ทันก็สามารถกดย้อนกลับไปฟังได้นะคะ และอย่าลืมทำแบบทดสอบด้วยนะคะ